มาตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่ โอ้ มาจอดรอตรงเนี้ย
วันนี้น้อยพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งปัญหาการรับซื้อปาล์มน้ำมันในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงเดือดร้อนหนักหลังโรงงานหยุดรับซื้อหลายวันถึงวันเปิดเกษตรกรก็ต้องเข้าแถวรอกันยาวกว่าสองร้อยคันค่ะไปกันที่ริมถนนสายอำเภอหัวไทรไปจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่เป็นที่ตั้งของโรงงานไทยทาโร่แอนด์ออยล์จำกัดรับซื้อปาล์มน้ำมันจากเกษตรกรทั่วไปและวันนี้ได้มีการเปิดรับซื้อหลังจากมีการหยุดรับซื้อไปหลายวันทำให้เกษตรกรไม่มีที่ขายทันทีที่บริษัทเปิดรับซื้อเกษตรกรจะตัดปาล์มของตัวเองและนำมาเข้าคิวกันริมถนนบางคนมาตั้งแต่ตีสี่บางคนมาตีห้าอย่างคุณลุงสุชาติด้วงใหญ่คนนี้ก็มาตั้งแต่ตีสี่ค่ะคุณลุงสุชาติบอกว่าปัญหาของเกษตรกรช่วงนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องมาเข้าแถวรอขายปาล์มกันอย่างนี้ เนื่องจากว่าปัญหาปาล์มจะออกเยอะในช่วงนี้ทำให้ล้นโรงงานบีบน้ำมันปาล์มไม่ทันทำให้ต้องหยุดรับบ้างเป็นบางช่วงชาวบ้านก็ต้องทนมารออย่างนี้ทั้งวันคุณลุงสุชาติยังบอกอีกว่าปีที่แล้วก็มีปัญหาแบบนี้เช่นกันแต่ทางโรงงานบอกว่าปีหน้าจะไม่มีปัญหาหากปาล์มยังล้นอีกก็จะส่งสุราษฎร์ธานีแต่ที่สุราษฎร์ธานีก็ล้นเช่นกันค่ะและปีหน้าก็ยังจะมีมากกว่านี้เนื่องจากว่าปาล์มเล็กๆที่กำลังจะได้ผลผลิตก็ยังมีอีกมากแต่ว่าโรงงานยังอยู่เท่าเดิมก็คงต้องรอกันอย่างนี้
บีบไม่ทันทีนี้ปาล์มมันช่วงนี้ปาล์มมันออกเยอะ นี่ปี
อ๋อปัญหาคือช่วงนี้ปลามันออกเยอะ
ครับปาล์มออกเยอะทีนี้เมื่อปีที่แล้วเกิดวิกฤตอย่างนี้ทิ้งแล้วเขาบอกว่าปีนี้จะปีหน้าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าปีหน้านี่ถ้าล้นตาล้นนี่จะส่งไปสุราษฎร์เลย ทีนี้สุราษฎร์ก็ล้นเหมือนกันเขาบอกว่าล้นเหมือนกันทีนี้
อ๋อ ล้นเหมือนกันหมด อ๋อ
ปัญหามันปีหน้าจะมากกว่านี้อีกปัญหาเพราะว่าไอ้ไอ้ปาล์มเล็กๆที่มันกำลังจะผลเพิ่มผลผลิตขึ้นมานั่น มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกมันตัดได้ขึ้นมาอีก
ครับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ว่าจำนวน จำนวนโรงงานถ้ายังเท่าเดิมนี่ แย่แน่
อ๋อ
เกษตรกรอีกคนไม่ขอออกนามฝากถึงรัฐบาลให้มองเห็นเกษตรกรบ้างให้มองดูประเทศอื่นเขาบ้างอย่ามัวแต่เอาบ่อนเอาเงินมาแจกไม่เกิดประโยชน์จึงอยากจะฝากให้มาดูแลเกษตรกรบ้าง
ปล่อยตามเวรตามกรรมไปทำอะไรจะไปเอาคาสิโนอะไรประเทศได้อะไรอ่ะสิ่งพวกนี้มันได้ตังค์ของมันเองอ่ะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านไม่ได้อะไรหรอกครับ
อืม
แต่สิ่งพวกนี้มันเห็นหรือเปล่าข้าวตันนะเท่าไหร่เห็นหรือเปล่า
อืม
อ่ายางกิโลเท่าไหร่เห็นไหม
ครับ
แล้วคุณเข้าไปทำไมอ่ะฝากฝากว่าคุณเข้าไปทำอะไรอยู่อ่ะ
อืม ครับ
เออจริงไหมครับ
อืม
เนี่ยมันไม่ใช่ยากเลยเนี่ยถ้าเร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 าปัญญาโง่ๆเหมือนเราเราแก้ปัญหาได้วางวิทยาศาสตร์
อืม
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
ครับ
ยางเนี่ยไม่ต้องส่งวัตถุดิบผลิต ขายทั้งโลก ขายเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งโลก
อืม ครับ
ปาล์มก็เหมือนกันคุณทวดทำมาสิ บี สิบ บี ยี่สิบ อะไรมันใช้ได้นี่
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรอ่ะเป็นการ ไม่ต้องไปเสียดุล ได้ ช่วยเกษตรกร
อืม
ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวีรายงาน